ำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าอย่างเช้าๆมาเนี่ยจะเห็นเลยนะคะ คือพี่ป๊อปเปิ้ลจะชอบโพสต์เป็นพวก บทความนะคะ บทความเป็นพวกแบบว่าเหมือนมันเป็นพลังอะคือแบบว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเช้ามาปุ๊บ พอทัศนคติเราเปิดอะทัศนคติเราแบบเปิดคิดดีๆมองในมุมดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราจะโชคดีทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นแบบนั้น เราก็จะเป็นลักษณะที่ว่าคือเราเล่นแบบ โซเชียลทุกช่องทางก็จริงทุกช่องทางที่เราเล่นเราก็คือเล่นด้วยชีวิตจริงของเราเหมือนกันนะคะ คือแบบว่าคือเราไม่ได้แบบว่าเล่นแบบ สร้างภาพหรือแบบเฮ้ยให้ตัวเองดูดีเป็นคนดี ที่มันไม่100%อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ คือเราเป็นแบบไหนตัวตนของเราเป็นยังไง เราก็คือถ่ายทอดลงไปในโซเชียลช่องทางนั้นๆ ตามนิสัยของเราตามแบบของเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่ค้าทำอาชีพค้าขายนั่นก็แค่ส่วนหนึ่ง คือทุกคนก็ต้องมีอาชีพต้องมีเขาเรียกอะไรนะ สิ่งที่ต้อง ทำเพื่อเลี้ยง ชีวิตเนาะเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอะไรไปมันคืออาชีพ แต่ในขณะเดียวกันเราอยู่ในอาชีพที่เรามองเห็นชีวิตคนที่ชัดแล้วเราอ่ะเหมือนแบบ เราอยู่ในอาชีพที่มัน อยู่กับเงินที่เราสามารถหาได้แบบบางครั้งคือเหมือนบางคนเขาไม่มีแต่เราอ่ะคือมีมากกว่า แต่ในวันที่เรามีมากกว่าถามว่า เราทำยังไงอ่ะคือเรารวยเหรอเราแบบ ต้องแบบกดขี่คนอื่นเหรอหรือยังไงเหรอไม่ใช่ คือพี่ป๊อปเปิ้ลเวลาที่มีเงินเราจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้ทำบุญนะคะ แบ่งส่วนหนึ่งไว้เลยคือแบบว่า ทุกปีเนี่ยจะไปถวายพระป่านะคะ จะไปถวายพระป่าจะไปทอดกฐิน จะไปทำบุญ คือมันเป็นความรู้สึกที่ อ่ะมันเหมือนเราอยากตอบแทนให้กับสังคมอ่ะเนาะคือเราไม่ได้ซีเรียสว่า วัดนู้นวัดนี้วัดนั้นจะยังไงอะไรก็แล้วแต่แต่เราอ่ะ <coughs> ไปทำบุญด้วยความศรัทธานะคะ ความศรัทธาในครูบาอาจารย์ของเราที่เราเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็จะไปในวัดที่เราศรัทธาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เราก็แบบว่า ดูแลพ่อแม่ดูแลอะไรไป แล้วส่วน เงินที่เราค้าขายได้เนี่ยกำไรส่วนหนึ่งนะคะ เราก็มีการแบ่งปันคืนสังคม อาจจะลูกค้ามาซื้อที่หน้าร้านมาที่หน้าร้านอย่างเงี้ยเราก็ ขายไปแจกไปลดไปคือตามอารมณ์ของพี่เลยคือพี่เป็นคนแบบนี้นะคะ คือแบบว่าเราไม่ได้ซีเรียสคืออย่าไปหวังรวยจากลูกค้าเหมือนอย่างเงี้ยคือแบบ วิกฤตเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าคืออย่างหลาย ๆ คนเนี่ย คือบางทีเราอ่ะขายแบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนมันเงียบอะเนาะสภาวะเศรษฐกิจคือทุกคนกระทบหมด มีบางคนที่ไม่กระทบคือเขาอาจจะแบบว่า คือมีความมานะมากอะเนาะคือคนที่ไม่กระทบคือคนที่ไม่อยู่เฉยๆไม่หยุดนิ่งอะคือมีความพยายามมีความที่จะหาช่องทางเพื่อให้ตัวเองอะ ตรงนี้ตันไปตรงนู้นตรงนู้นตันไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคนที่ไม่อยู่นิ่งอะคือเขาก็ไม่กระทบแต่คนที่กระทบคือบางทีคือมันก็พยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังกระทบอยู่ยังมันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยคือตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาก็ต้องให้เขาแบบว่า พักทบทวนตัวเองแล้วก็ก้าวใหม่เดินใหม่อะไรเงี้ยค่ะคืออาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันยุคแบบนี้เนาะมันก็ยังว่าแต่อย่างพี่ป๊อปเปิ้ลอย่างที่บอกนอกจากจะแบ่งเงินไว้ทำบุญแล้วนะคะก็ส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยคืนกำไรให้กับ คนที่มาซื้อของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการกิจกรรมสังคมต่างๆการบริจาคน้ำท่วมหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าตู้ปันสุขหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคือเวลามันมีกระแสอะไรมาน่ะที่มันอยู่ในยุคนั้นๆน่ะ แล้วเราอ่ะ ในฐานะที่มีธุรกิจแล้วมันพอที่จะมีรายได้มากกว่าคนอื่นเขาและพอที่จะแบ่งปันได้ เราก็ไปทำกับเขาอ่ะคือแบบว่าอ่ะคืออาจจะไม่ได้มาก 100% อะไรเงี้ยอย่างตู้ปันสุขเนี่ย